สวัสดีค่ะ ดิฉันสายใจ ไชยเศรษฐและนี่คือรายการ Acts 29 บทบันทึกแห่งปาฏิหาริย์
สวัสดีครับ ผมสมพร มูลสาร Acts 29 เป็นบทบันทึกเรื่องราวชีวิตจริงของผู้คนที่เกิดขึ้นมาแล้วทั่วโลกนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เขาได้รับการเปลี่ยนแปลงโดยฤทธิ์อำนาจแห่งความรักขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าครับ
และวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของความสุข ความสุขที่เกิดขึ้นจากภายในค่ะ
คุณผู้ชมครับความสุขอาจเกิดขึ้นได้ง่ายๆในชีวิตของเราแต่ละคน ถ้าหากเราไม่มีบาดแผลหรือความเจ็บปวดต่างๆในชีวิต แต่เรื่องจริงของผู้ชายคนนี้ครับคุณวิชัยเขามีบาดแผลต่างๆในชีวิตของเขาตั้งแต่อดีตนะครับ และเขาจะค้นหาความสุขได้อย่างไร ไปชมเรื่องจริงเรื่องแรกด้วยกันครับ
ตั้งแต่ผมจำความได้นะครับ ผมรู้สึกผมไม่เคยได้รับความอบอุ่นจากพ่อจากแม่ ขณะที่ผมอยู่ที่บ้าน ที่ผมเจอก็คือความขมขื่น และก็ความทุกข์ในใจ ว่าเมื่อไหร่จะมีชีวิตเหมือนกับคนอื่น
ความเจ็บปวดในใจของวิชัยมันสั่งสมมาตั้งแต่วัยเด็ก ภาพที่เขาเห็นทุกวันนั่นก็คือภาพของพ่อขี้เมา ที่คอยทุบตีทำร้ายแม่
ผมไม่เคยเห็นวันไหนที่พ่อไม่เคยดื่มสุราเลยนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเขาก็ดื่มสุราอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าช่วงเย็นๆเขากลับมาจากที่ทำงานเขาก็ ไปดื่มสุราก่อน แล้วเขาเข้าบ้าน แล้วก็มีปัญหากับ แม่ของผม แล้วก็เกิดการทะเลาะกันขึ้นทุกวัน
เสียงร้องไห้ของแม่ เหมือนมีดที่กรีดเอาความเครียดแค้นฝังลงไปในใจของวิชัย ยิ่งนานวันมันยิ่งสะสมมากขึ้น มันทำให้เขาเกลียดพ่อ เกลียดความรุนแรงที่พ่อได้ทำ ผ่านไปหลายปีจนเขาโตเป็นหนุ่ม วิชัยกลับซึมซับการกระทำของพ่อเข้าไปโดยไม่รู้ตัว เขาใช้เหล้าเพื่อคลายความทุกข์ใจ และนั่นก็เป็นพฤติกรรมที่พ่อทำอยู่ หนักเข้า เขาก็หันหน้าเข้าหายาเสพติด วันหนึ่ง ความเก็บกดที่ฝังอยู่ในใจของเขามานานก็ได้ระเบิดออกมา
หลังจากที่พ่อไปทำงานมา แล้วพ่อกลับมาพ่อก็ ไม่คุยกับแม่ดีๆ นอกจากเข้าไปหาเรื่องกับแม่ แล้วก็ตบตีแม่ ผมเห็นสภาพนั้นไม่ได้นะครับ ก็ความรู้สึกว่าโอเคถ้าไม่มีพ่อเนี่ย ครอบครัวคงจะมีความสุขมากขึ้น ก็เลยได้คิดว่าทำร้ายพ่อ โดยการที่จะเอามีดไปฟันพ่อตาก็บอกว่าพ่อมีปืนนะ โดยที่ตาได้แยกออกตัวผมออกจากพ่อตอนนั้น
เหตุการณ์ในครั้งนั้น ทำให้วิชัยต้องหนีออกจากบ้านไปหางานทำกับเพื่อนในตัวเมืองเชียงใหม่
ร้านหนึ่งที่ผมไปทำคือเป็นร้านข้าวต้ม ได้เงินค่าจ้างวันละประมาณ25นะครับถึง30 บาทต่อวัน นะครับเดือนหนึ่งผมได้รับประมาณ 1,200 บาทแล้วก็ผมก็ ทนอยู่อย่างนั้นนะครับก็ทำงานไปทุกๆวัน หวังว่าสักวันหนึ่งคงจะดีขึ้น
ผ่านไปหลายปีวิชัยได้ทำงานให้กับพ่อเลี้ยงทางเหนือโดยไปคุมคนงานตัดไม้ที่ฝั่งพม่า
สิ่งที่ผมได้ทำกับลูกน้องก็คือว่าถ้าลูกน้องทำให้ผมไม่พอใจหรือว่างานของผมไม่ไปไม่ดีผมก็จะทำร้ายลูกน้องคนนั้นนะครับมีครั้งหนึ่งคือผมใช้กำลังเอาปืนด้ามปืนเนี่ยตบลูกน้อง จนหัวแตกบางทีผมก็ให้ลูกน้องอีกคนหนึ่งมาทำร้ายลูกน้องที่ทำงานใช้ไม่ได้โดยที่ผมไม่เคยคิดว่าสิ่งที่ผมทำไปเนี่ยมีผลกระทบต่อคนอื่นอย่างไรแต่ว่าเกิดจาก สิ่งที่ผมมีอยู่ในชีวิตผมออกมาจากชีวิตผม คือความกดดันที่ผมเจออยู่ ปัญหาที่ผมเคยเจอ มันก็สะสมมาเรื่อยๆนะครับ
วิชัยดำเนินชีวิตด้วยการสั่งการ ควบคุม และทำร้ายผู้อื่น ในแต่ละวันเขาต้องทำงานหนัก เพื่อแลกกับเงินทองมากมายที่เขาต้องการ
ถึงผมจะมีในสิ่งที่ผมต้องการ แต่ว่าผมจะไม่มีความสุขในชีวิต ผมคิดว่าบางทีได้ระบายอารมณ์กับลูกน้องไปผมจะมีความสุขแต่สุดท้ายก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุข
วิชัยลาออกจากงานกลับไปอยู่บ้าน และใช้ชีวิตเหมือนเช่นเดิม จนกระทั่งเขาได้พบกับเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าสวย เขาเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเพื่อนคนนี้ ซึ่งวิชัยเองก็อยากจะเป็นแบบนั้น
สิ่งที่ผมหาที่สุดก็คือ ความสุขในชีวิตผม ก็อยากจะเป็นเหมือนเขา อยากจะได้รับสิ่งนี้ที่เขาได้รับ เช่นเดียวกับชีวิตของผมด้วย นะครับ ผมก็เลยเอะใจว่าจะไปหาได้ที่ไหน
เมื่อได้พูดคุยกัน วิชัยจึงรู้ว่าสิ่งที่ทำให้ชีวิตของสวยมีความสุข นั่นเป็นเพราะเขามีพระเจ้า สวยได้แนะนำให้วิชัยไปเรียนรู้เรื่องของพระเจ้าที่พระคริสตธรรม CLC
ผมก็ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนที่ศูนย์พระคริสตธรรมของ CLC ที่ผมทำงานอยู่เวลานี้นะครับ ก็ได้เข้ามานะครับ ก็รู้สึกว่าทุกคนมีความรัก ซึ่งมันเป็นอะไรที่แตกต่างไปจากครอบครัวที่ผมเคยจากมาอย่างมากมายเลยผมอยากจะได้รับจากคนรอบข้างมานานแล้ว นะครับแล้วสุดท้ายนะครับผมได้เห็นถึงความรักของพระเจ้าที่มีในชีวิตของคนเหล่านี้ ผมก็เลยได้กลับใจ รับเชื่อพระเจ้าครับ
อาจารย์วิชัยยาคำ ได้พบกับความสุขที่เขาแสวงหามาตลอดชีวิต ความรักของพระเจ้าได้เชื่อมความสัมพันธ์ที่เคยแตกร้าวและนำการคืนดีมาสู่ครอบครัวอย่างแท้จริง
เจ้าของเรื่องจริงเรื่องนี้เป็นผู้หญิงค่ะ เธอเริ่มต้นด้วยชีวิตที่มีความสุข หลังจากนั้นเธอสูญเสียครอบครัวของเธอ แล้วชีวิตของเธอก็แย่ลงเรื่อยๆ แล้วเต็มไปด้วยความผิดหวัง คุณผู้ชมคะ ในเมื่อเรามีความผิดหวังมากมายในชีวิตขนาดนี้ เราจะหาความสุขที่แท้จริงได้จากไหน เราไปชมเรื่องจริงของคุณแก้วพาด้วยกันค่ะ
ครอบครัวสายเครือคำ ไม่มีโอกาสรู้ล่วงหน้าว่าการเดินทางในครั้งนี้ คือครั้งสุดท้ายที่สมาชิกในครอบครัวจะได้อยู่ร่วมกัน
ก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าเฮาครอบครัวตึงญาติตึงน้องสาวน้องเขยแล้วก็ตัวของแม่เนาะได้ไปเยี่ยมยายที่ลำปางอ่ะเจ้าขากลับบ้านมันเป็นเที่ยงคืนแล้วเนาะก็เลยวิ่งรถกันเร็ววิ่งรถกันเร็วก็มีฝนตกปล่อยๆก็พอดีมาถึงตี หน้าดอยงูเมืองพาน ก็พอดีคนขับรถเขาก็เห็นว่าเป็นม้าดำหรือว่ากวางดำอะไรอย่างเงี้ยมีสองตัวตัดหน้ารถเขาเขาก็เบรกกระทันหัน
อุบัติเหตุ ได้ทำให้สามีและน้องเขยของเธอเสียชีวิต
คือพยายามทำใจนะเจ้า ก็ยังคิดว่าเขาไปสบายแล้วเหลือเฮายังเหลืออยู่เฮาจะต้องต่อสู้ต่อไปอ่ะคือคิดอย่างเงี้ยเจ้า พยายามระงับความคิดไว้ด้านร่างกายบ่เจ็บนะเจ้ามันบ่รู้สึกเจ็บเลยนะ คุณหมอเพิ่นก็ว่ามันยุบแล้วก็สำหรับแม่บ่รู้สึกเจ็บปวดเลยก็เหมือนอยู่นอนอยู่เฉยๆแล้วคุณหมอก็บอกให้ดิ้นเนี่ย
ส่วนลูกสาวของเธอได้ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง เนื่องจากอาการสาหัสมาก กระดูกต้นคอหักทับเส้นประสาท อาการเป็นตายเท่ากัน เมื่ออาการดีขึ้น คุณแก้วพาจึงรีบตามหาลูกสาวทันที
อ๋อตอนที่คุณหมอบอกคุณหมอก็เพิ่นบ่ได้ให้ความหวังเลยนะเจ้าตอนไปโรงพยาบาลเชียงใหม่เพิ่นก็ต้องบอกว่าให้แม่ทำใจเตอะว่าลูกนี่นะ50 50นี่ยังนักไปอยู่เพิ่นว่าอีเนาะเพิ่นว่าแม่บ่ได้หวังอย่างนักเน้อให้แม่ทำใจไว้เตอะอีแน่
อาการของลูกสาวไม่ดีขึ้นกว่าเดิม ถึงแม้จะย้ายมาอยู่ที่ห้องพักฟื้น อาการทรงตัวอยู่เช่นนี้ตลอดเวลา ค่าใช้จ่ายก็สูงมากถึงสัปดาห์ละ 7,000 บาท แพทย์จึงให้เธอพาลูกกลับไปอยู่บ้านและให้ทำใจ
ออกโรงพยาบาลมาเจ้ามาดูแลที่บ้านก็ดูแลตามคุณหมอสั่งต้องพลิกตัวเขา2 ชั่วโมงพลิกข้างหนึ่งเพื่อจะบ่ให้เกิด แผลกดทับ
เมื่อชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า หมอพื้นเมืองสามารถรักษาอาการของลูกสาวได้ เธอก็เชื่อตามที่ชาวบ้านบอก
ป้าลูกไปรักษาหมอพื้นบ้านตีบ้านหัวดอยนะเจ้ามันเป็นหมอคลายเส้นนวดเส้นนวดเอ็นแล้วก็อบสมุนไพรก็ป้าลูกไปรักษาอยู่ที่ฮั่นได้9 เดือน พักอยู่ที่บ้านหมอนะเจ้า หลังจากฮั่นก็มันก็บ่ฮู้ค่อยบ่ฮู้สึกว่าเป็นจะได้ ก็เลยกลับมาอยู่บ้าน ไปอยู่เมืองแปร รักษาหมอนวดคลายเส้นรวมกัน3 คนนะเจ้าเป็นชั่วโมงก็มีเป็นนวดเป็น อย่างใดก็มี ที่หลังจากออกโรงพยาบาลมา ก็ได้ประมาณ 7-8 ปีเนาะก็ป้าลูกตะเวนยาก็ มันก็ดีขึ้นก็เลยกลับมาอยู่บ้านนะจ๊ะ หลังจากไปป้าลูกไปตะเวนรักษามา ได้เป็นประมาณ8 ปีเนาะก็บ่หายก็รู้สึกว่า สิ้นหวังอะจ๊ะ คือว่าหมดหวังแล้วไอ้เนาะก็ว่าคงจะบ่หายแล้วไอ้นะก็อ่อนใจท้อแล้วหมดกำลังใจแล้วจี จะป้าเขาไปให้หมอไอ้นะ
คุณแก้วพาหมดหวัง เธอยอมแพ้กับปัญหาที่ไร้ทางออก เมื่อไม่เห็นอะไรดีขึ้น เธอจึงหันหน้าไปประชดชีวิต
เปื่อนฝูงมาจวนไปเขาก็ไปด้วยเขาเองเขาจะได้พบกับสิ่งที่ มีความสุขคือว่ามีเปลี่ยนแปลงจิตใจของเขาเมื่อเขาได้คิดสิ่งที่เหล่านั้นที่เขาผิดหวังอย่างมาอ่ะจะให้มันกบเกลื่อนอย่างเอี้ยกะก็เลยหันไปกินเหล้าสูบบุหรี่เนาะเล่นการพนันเอาทุกอย่างอ่ะ
สิ่งเหล่านี้ช่วยเธอได้เพียงเดี๋ยวเดียวเท่านั้น แต่ความจริงที่ต้องยอมรับนั่นคือ ลูกสาวของเธอไม่มีวันหาย
ไหนๆก็จำหายเขาอยู่ไปก็การทำมาหากินอย่างเขาก็รายได้รายจ่ายอย่างเขาก็จะบ่เพียงพอหมดเงินหมดทองไปนักแล้วหนี้สินก็ยังมีอยู่กึดก็เลยว่า ท้อละหมดหวังละก้าเขากินยาตายดีบ่ไอ้เนี่ยก็อู้กับลูกสาวเนาะ
มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วก็สภาพร่างกายเฮาก็ยังบ่ดีขึ้นเท่าใดอะเจ้าคือว่า เฮาเป็นภาระของแม่ทุกอย่างอะเจ้าก็เลยบอกโอ้เบื่อ
จนกระทั่งวันหนึ่ง มีคนมาขายเครื่องตัดไฟฉุกเฉิน และคำพูดของชายหนุ่มคนนี้ ได้ทำให้เธอเกิดความหวังขึ้นมาอีกครั้ง
เปิ้นว่าอ๋อป้าไอ้เนาะพระเจ้าช่วยป้าได้นะเปิ้นว่าไอ้เนาะพระเจ้าช่วยป้าได้นะป้าลองเจอพระเจ้านอไปหาพระเจ้านอคือว่าเขาจะตายแล้วไอ้เนาะถึงคิดอยู่นะมันยังมีความคิดอยู่เรื่องว่าจะฆ่าตัวตายนะอ๋อในวาระสุดท้ายลองพอล้อลองเจือพระเจ้าพอล้อก็เลยเจือเปิ้นก็หลังจากที่พี่น้องคริสเตียนมาเยี่ยมเยียนใจก็ เขาลองแสวงหาเขาลองฟังเปิ้นเขาลองเจือเปิ้นอีเนาะเพื่อเขาจะลูกเขาจะได้รับการรักษาให้หายแต่กาอีน่ะก็ลองพออีน่ะ ความหวังเนาะก็พูดถึงว่าเป็นความหวังระยะสุดตีต่อไปของเขาเพราะว่าความหวังอย่างอื่นบอกกลมมีอย่างเนาะความหวังอยากจะให้ลูกหายอย่างเดียวไอ้เนี่ย
เมื่อความรักของพระเจ้าเข้ามาสัมผัสจิตใจ คุณแก้วพาเกิดความหวังและกำลังใจใหม่ ลูกสาวของเธออาการค่อยๆดีขึ้น ถึงแม้ว่าจะยังไม่หาย แต่ครอบครัวของเธอก็มีสันติสุข และมีความหวังว่าสักวันหนึ่ง พระองค์จะทำการรักษา
พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับ หนทางที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ให้ข้าพเจ้าได้หลุดหลอดพ้นจากความมืดนั้นมาสู่แสงสว่างของพระเจ้าแล้วจ้ะ
คุณผู้ชมครับสำหรับผมรู้สึกว่าคำว่าความสุขนั้นแตกต่างจากคำว่าสันติสุข ความสุขคือสิ่งที่เราแต่ละคนสามารถหาได้จากสิ่งง่ายๆรอบๆตัวนะครับจากเหตุการณ์จากการไปเที่ยวจากการซื้อข้าวของต่างๆแต่ว่าคำว่าสันติสุขนั้นจะต้องเป็นประสบการณ์ที่เราจะต้องเรียนรู้จากภายในและเมื่อเรามีสันติสุขนี้นะครับจิตใจของเราจะไม่กระหายอยากอีกต่อไป องค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็น แหล่งแห่งสันติสุขที่จะเติมเต็มในชีวิตจิตใจภายในของเราแต่ละคนครับ
ในพระคัมภีร์มีบอกไว้นะคะว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ผู้ใดที่มาถึงเราผู้นั้นจะได้รับชีวิตนิรันดร์และนั่นหมายความว่าเมื่อชีวิตนิรันดร์เกิดขึ้นในจิตใจส่วนลึกของเรา ความสงบนิ่งสันติสุขที่คุณสมพรพูดถึงก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณด้วยค่ะ ถ้าขณะนี้คุณผู้ชมรู้สึกว่าตัวเองกำลังเผชิญกับความผิดหวัง แล้วอยากจะขอพระเจ้าเข้ามารื้อฟื้นความสุขให้เกิดขึ้นมีความหวังใหม่ให้เกิดขึ้นในชีวิต หรือคุณกำลังสูญเสียคนที่คุณรัก หรือคุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองกำลังเผชิญกับโรคร้ายที่ไม่สามารถที่ทำให้ตัวเองเดินไปข้างหน้าได้ คุณผู้ชมคะ ถ้าคุณต้องการสันติสุขให้เกิดขึ้นเพื่อที่ตัวเองจะได้มีความหวังและกำลังใจ อธิษฐานไปด้วยกันกับเรานะคะ
พระบิดาเจ้า
พระบิดาเจ้า
ลูกต้องการ
ลูกต้องการ
ความสุขซึ่งมาจากพระองค์
ความสุขซึ่งมาจากพระองค์
ขอพระองค์ได้เข้ามา
ขอพระองค์ได้เข้ามา
เติมสันติสุขในจิตใจ
เติมสันติสุขในจิตใจ
เพื่อลูกจะได้เรียนรู้
เพื่อลูกจะได้เรียนรู้
และมีประสบการณ์ใหม่
และมีประสบการณ์ใหม่
อธิษฐานด้วยความเชื่อ
อธิษฐานด้วยความเชื่อ
ในพระนามพระเยซูคริสต์
ในพระนามพระเยซูคริสต์
อาเมน
อาเมน คุณผู้ชมคะ ถ้าคุณผู้ชมได้อธิษฐานร่วมกันกับเรา อย่าลืมนะคะ โทรมาบอก โทรมาพูดคุยให้เราฟังด้วยที่หมายเลขโทรฟรี 1800532402 หรือคุณผู้ชมยังรู้สึกว่ายังไม่จุใจพอ และฉันอยากจะคุย หรือว่ามีใครสักคนหนึ่งที่จะพูดคุยโดยตรงกับคุณเอง 1800532402 โทรฟรีค่ะ โทรตอนนี้เลย
แม้ต้องท นทุกข์ใจ ผู้เดียวลำพัง เหมือนไม่มีหนทางความหวังอะไร อย่าหวั่นไหว ขอเพียงเชื่อในพระองค์ อย่าเดินลง หัน มา พึ่งพระเยซู ขอให้ใจมั่นคง เฝ้าอ้อนวอน ไม่สั่นคลอนขอเธอได้เชื่อวางใจ พระองค์ทรงสัญญาไม่ทิ้งเราไป อดทนไว้พระองค์จะเข้ามา ให้เรารอคอยในพระองค์ ให้เรารอคอยในพระองค์ พระองค์จะทรงปลดปล่อยความทุกข์ให้หลุดพ้นไป ให้เรารอคอยในพระองค์ ให้เรารอคอยในพระองค์ แล้วเราจะยืนขึ้นใหม่ด้วยกำลังจากพระองค์ เมื่อเรารอคอยพระองค์